เฮ็ดอะไรเสียแล้ว
กำลังหาเห็ด
กำลังงมๆ เศร้าๆ หาอยู่
ใช่ คนนี้
เป็นจังซี่บ่ ทีมงานงมๆ เศร้าๆ ครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีนะครับ มื้อนี้มีงานอีกแล้วพี่น้อง ทำความสะอาดวัด มื้อนี้วันศีล อ๋อ ไม่ได้ใกล้เลยครับ ครับพี่น้อง มาตัดหญ้าให้วัดกันมื้อนี้ หกเสียเหลือเกินนะครับ กำลังเก็บเครื่องตัดหญ้าอยู่ ครับ ต้องหัวหน้า อบต. ผู้ซอย ผมไปตัดอยู่ไกลเด้อเนี่ย ตัดอยู่ใกล้ๆ กล้องนี่เด้อเนี่ย งานก้อนหินนะเดี๋ยวนี้ โอ้ ครับ ทีมงานเนี่ยอยู่ข้างเดิน บ้านวัด สนามวัดนะครับ โอ้ ครับ นะครับ เต็มอยู่ โอ้ย พ่อครูนั่งอยู่ไกล น้ำโป่งปากๆ พี่น้องเอ้ย มีฝนตกเมื่อคืนนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะ มีน้ำขังครับ ยังจะหยาบเป็นน้ำโป่งปากๆ อยู่
มันบ่สุดสาวคนนี้ดอก หลายคน ได้ละจ้า ไปขี่รถไปเห็นสร้างมา ไปมันเปิดไป ตัวนี้มันพัง เดียวกัน
ครับพี่น้อง โอ้ยแกงมาพี่แห้งเลยเด้อ เดี๋ยวเนาะกล่องนี่คือทรงมืดๆเนาะหงบ่เนาะ แกงไงบ่เนาะ จอใหญ่ๆก็สิส่งแกงอยู่ดอกซ่อมเบิ่ง ทดสอบเบิ่งพี่น้องทดสอบ แผนกสร้างจำเป็นนะครับกำลังซ่อม เฮ็ดอะไรเสียแล้ว
กำลังหาเห็ดครับ
กำลังงมๆเศร้าๆหาอยู่ เป็นจังซี่ว่าทีมงานงมๆเศร้าๆนี่
งูเศร้าอยู่สิล่ะ บนบ่เพจลึกๆไปนั่นดอกคนว่างเครื่องนี่ล่ะหาว่าดี
โอ้ยไปโลกคักมันก็จมลงไปเลยเว้ย เออ งมไปงมมาเห็นนี่ดีเว้ย
เห็นแล้วสองไงแล้ว
อ้าวบ่เสียยากบาด กลับแล้ว
ร้อยแล้วจัดเลย
ครับช่วงนี้ก็พักซ้อมเมื่อย กินน้ำกินท่า คืมแน่แดดแน่ก็เมื่อยก็เศร้าซะก่อน
กดหมายเลขโทรศัพท์ให้ผมหน่อยครับ ของผมบอกครับกดไว้ผมนะ
ใช้ดับเข็ม นะ เทียบไม่ใช่หรอ
ไปเอาลูกหมู
เอาลูกหมูเนี่ยพี่ปีมา
เบอร์ครับเบอร์โทรศัพท์ 065
บ่พี่สายไฟตั้งแต่หนาพระยายตัวแม่นเขาถือเคียงไปเลย ถือเคียงเข้าไปเลยแม่
เอา วัดสุนาละ
โอ้ได้เขากล้อง
เขากล้องไว้บ้างไหม
โอ้ได้เขากล้องเลยว่ะ มาซอยเวียกตัวนี้
สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับเร็ว
ครับสวัสดีครับ
เออเก่ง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 
ลูกไผเนี่ย
มาไล่โรงพยาบาลจะโทรหา
คือคักแท้ คือไอ้มันออกกันรายการมาหัน
39
ถามผู้สอบปั๊บแล้วว่าซั่น ผู้ถามว่าซั่น กำนันสิว่า
ครับ ทีมงานไปตัดหญ้าอยู่ในเดิ่นนะครับ เฮาก็มาย่างเลาะนำบริเวณศาลานำกุฏินำหยังไปเนาะพี่น้อง ชมบรรยากาศภายในวัด โอ้ เพิ่นเฮ็ดปลูกดอกไม้ไว้ กำลังงาม นี่ก็จะเป็นหอระฆัง หอระฆังของวัดบ้านเฮานี่แหละ โอ้ บักเมาตัวนี้แหม เมาพี่น้อง บักเมา เมาใหญ่จัง โอ้ อย่าเอาก้อนหินมาพี้เด้อ โอ้ ใส่กกโพ นะครับ บรรยากาศภายในวัดเฮา ย่างมาชมหอระฆังกันเด้อพี่น้องเอ้ย หอระฆังก็สร้างแล้วใหม่ๆ อยู่ ถือว่าเป็นสร้างศิลป์นะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นงานศิลป์ สุดท้ายแล้วล่ะ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว นี่แหละ เหลือแต่อยู่บริเวณหลวงพ่อองค์ดำเฮานี่ละ เพราะว่าแถวนี้ละก้อนหินหลายพี่น้องเอ้ย ระวัง ระวัง โอ้ น้ำขังตัวอยู่นี่ น้ำขัง น้ำขัง บริเวณหลวงพ่อองค์ดำ ครับ ย่างมาถ่ายเอาก่อน เพิ่นมาร่วมนำ แล้วเพิ่นสิน้อยใจนะครับ นี่ก็คือหัวหน้าเรียน ท่าน สส ตล ของบ้านเฮา นี่ก็ โอ้ ก้อนหินเด้อ โอ้ ตัดงามครับนี่ ตัดงาม ของแท้เลยนี่ ตัดงามขนาดเลย อันนี้บ่แม่นมวยสมัครเล่นครับ นี่มวยอาชีพเลยเดี๋ยวนี้ ตัดหญ้าแบบนี้ ตัดงาม โอ้ ก้อนหินฟงลงๆ เด้งอยู่ โอ้ ของแน่นอนรถนะ นะครับ ไปแล้ว กำลังทยอยทยอย หลุมมันก็มาฮอดก่อนกันแล้ว ได้ <laughs> โอ้ แดดออกแล้วบาดนี้ โอ้ ก้อนหิน ก้อนหิน ถอย ถอยพี่น้อง ถอยก่อน ถอยก่อน โอ้ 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 แดดจ้าขนาดเลยบาดนี้ ฝนตกผ่านไป เบิ่งทีมงานก่อน นี่ละ มาทำงาน ทำความสะอาดทางหลังเมรุพี้ละ เดี๋ยวบ่หลาย หกโพดทาง จักหน่อย โอ้ จุดนี้ โอ้ย ตัดมาแน่ละต้น เดี๋ยวบ่หลาย ตัดมาแน่แล้ว เพิ่นก็เฮ็ดห้องน้ำ ฝั่งหลังศาลาพักญาติเนาะ ช่างกำลังจัดการอยู่
แบบมันจะมาสวน ในวัดแบบ ไปงานเดี๋ยวก็สิเห็นก็ได้ ว่าบ่เลย ก็สังกะสีก็พอละ โอ้ย ลูกศิษย์เขาอะ เนาะ เขาลูกศิษย์แค่นั้น
เอ้า ห้องพระก็อยู่
บ่แพงก็ได้ เอาอยู่เลย บ่แพงอยู่มันเอาไปซื้ออยู่แล้ว
ปฏิว่า เอ้า คนซื้อก็ต้องออกน้ำแล้ว
ส่วนทางนี้ก็สิเข้ามานี่แล้วว่า ส่วนเรา ส่วนทางหลังนี้ ส่วนหลังนี้มัน
พอดีเครื่องตัดหญ้าก็ได้แนวเกียร์ใบพอดีพี่น้อง บ่เข้า ก้อนหินดูตัวดูก็ห่าง
สองห้องสำหรับกระเทยก็ซะ กระเทยไม่มีห้องนะ กระเทยไม่มีห้องน้ำ นี่เนี่ย ยื่นมาเป็นเม็ดเลยอยู่หั่น ชุดตรงนี้ก็เฮ็ด เฮ็ดได้ยังไง ผมว่าจะเป็น
ช่วงของหมู่เจ้ามันต่ำแล้ว หมู่เจ้าสิไปเฮ็ดหมวกแก๊ปจังใด มันก็สิบ่นั่นบ่
ก็ 2 เมตร 30 อยู่ นี่มันบ่ต้องเฮ็ดเลยแก๊ปเฮ็ดหยังเนาะ มันบ่ได้บังกันเนาะ บ่ไว้แก๊ป
คืนนั้นยังถ่ายได้
ครับ ช่วงนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ กำลังรวมพล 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 <laughs> รวมพลแป๊บเดียว แป๊บเดียว พอได้ถ่ายรูปถ่ายหยัง
ว่าจะได้ที่หน้าถามหาเบิ่งก่อน
เครื่องมา เครื่องมา ฮะ พอเฮ็ดให้ได้แล้วบ่ได้
อาจารย์ยืนข้างหน้าครับ
ครับ ขออนุญาตเพิ่นถ่ายรูป ได้แล้ว ครับ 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 ติดแล้ว ติดแล้ว ครับ พี่น้องเด้อ ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจเฮามาทำบุญมื้อนี้ ทางวัด วัดบ้านสิริมงคลวนารามนะครับ ทั้งเจ้าอาวาสก็มาถ่ายรูปเป็น <laughs> สักขีพยานนำ ดีใจนำนะครับ
บัดนี้ลงไลน์ไปคนไทยยังว่ามันพูดอะไรไม่รู้ ผู้ช่วย
<laughs>
ลงไลน์มาสวยดีดูดี แต่ว่ามันพูดอะไรไม่รู้ เออ เอาบอกเขาเจ้าแม่ ไปกินข้าวปุ้นเด้อ
ไปกินข้าว